มาหาเนาะ อันใหม่เอาใหม่อันใหม่อันเนี้ย ไปไป อย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ อันที่สาม อันที่สาม อันที่สาม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเนอะพ่อเป็นอะไรไม่รู้อะ
โอเคไปได้ ดูดิ
นิปปิ้นแยนออกละ นิปปิ้นเย็นออกละ
พอดีพอดี อันที่ห้า อันที่ห้า
ใส่แว่นตาด้วยดีๆ มาแอบพี่เย็นออก แม่น้องมาเล่นเร็วลูก
อะไร
ชวนพี่มาเล่นด้วยป่ะ
พี่ไหน ไหน
นู่นเนี่ย
ไหน เฮ้
ไม่เฮ้ย
พี่
พี่
อ้ายอะ
ไอ้
ไอ้
ไอ้มาเล่นน้ำด้วยกันจ้ะ
ไอ้มาเล่นน้ำด้วยกัน
ที่มันบอกปอกคุย เอาลงข้างห้ามเล่นข้างกำแพงลูกเอาทางไม่ไหนนู่น สนุกแค่เดียว ลองถ่ายมาป่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็ได้
แล้วคุณหนัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนกับแป้ง เข้าหูแล้ว โดดแบบนี้สิลูกถ้าโดดเนี่ยแบบเนี้ยหนี้ ก็นะทำเลย